เคลื่อนไหวของคณะรณรงค์แก้ไขมาตรา 112 หลังจากได้ออกแถลงการพร้อมประกาศเจตนารมณ์สนับสนุนให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ในวันนี้นะคะครก. 112 ค่ะก็ยื่นร่างกฎหมายดังกล่าวต่อรัฐสภาเพื่อมอบให้กับสสนำมาพิจารณาค่ะติดตามรายละเอียดได้จากคุณภักวิภาพรหมเลิศค่ะรายงานสดมาจากอาคารรัฐสภาค่ะคุณภักวิภาค่ะ
มากค่ะคุณพัศวีคะต้องเรียกว่าที่รัฐสภาในวันนี้มีความเคลื่อนไหวที่สำคัญหลายอย่างเกิดขึ้นทีเดียวนะคะโดยเฉพาะการเดินทางมาของครก. 112 ค่ะโดยมีการรวบรวมรายชื่อประชาชนเกือบ 30,000 ชื่อมายื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ คณะกรรมการรณรงค์แก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งนำโดยนายชาญวิทย์เกษตรศิริได้นำรายชื่อประชาชนจำนวน 26,968 รายชื่อนะคะมายื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะพร้อมกับนำร่างแก้ไขมาตรา 112 มาด้วยนะคะโดยมีนายวิสุทธิ์ชัยอรุณรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 เป็นผู้รับมอบรายชื่อในครั้งนี้ค่ะโดยการรวบรวมรายชื่อนั้นก็นำมาจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอย่างน้อย 10,000 คนนะคะเพื่อที่จะเข้าชื่อกันเสนอในการแก้ไขกฎหมายตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะคะทั้งนี้นายวิสุทธิ์ระบุว่าต้องใช้เวลาในการตรวจสอบรายชื่ออย่างน้อย 3-4 เดือนค่ะแต่ก็ย้ำนะคะว่าการพิจารณาร่างกฎหมายของครก. 112 นั้นก็คงจะใช้มาตรฐานเดียวกันกับกฎหมายอื่นอย่างแน่นอนไม่มีการใช้2มาตรฐานค่ะส่วนจะสามารถแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ได้หรือไม่นั้นก็จะต้องให้สำนักกฎหมายไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ากฎหมายฉบับดังกล่าวนี้อยู่ในหมวด 2 หรือว่าหมวด 3 ของรัฐธรรมนูญค่ะซึ่งถ้าหากว่าอยู่ในหมวด 3 นั้นก็สามารถที่จะดำเนินการแก้ไขได้ ด้านนายชาญวิทย์เกษตรศิรินะคะซึ่งเป็นตัวแทนครก. 112 ก็ได้เรียกร้องให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นรับร่างกฎหมายดังกล่าวแล้วก็ดำเนินการตามกรอบของรัฐธรรมนูญค่ะโดยยังมีสิ่งที่น่ากังวลอยู่อย่างหนึ่งก็คือความล่าช้าของกระบวนการรัฐสภา ที่สสและก็สวรวมไปถึงพรรคการเมืองนั้นยังไม่กล้าที่จะแตะต้องในมาตรานี้นะคะเนื่องจากเกรงว่าจะเสียคะแนนไปแต่ว่าทางครก. 112 นั้นก็คงจะต้องติดตามผลการดำเนินงานต่อจากนี้ไปเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนกรณีที่มีกระแสต่อต้านการแก้ไขมาตรา 112 นั้นนายชาญวิทย์ก็ระบุว่าความจริงแล้วนะคะขณะนี้กระแสนั้นลดลงไปมากลดลงกว่าที่คาดการไว้มากทีเดียวค่ะโดยเห็นได้จากผู้ที่ร่วมลงชื่อนั้นก็มีจำนวนมากหลายหมื่นคนจึงถือว่าเป็นสัญญาณดีในการเดินหน้าเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 เราไปฟังเสียงของอาจารย์ชาญวิทย์กันค่ะ
สรุปประเด็นแล้วการจัดสัมมนาเมื่อ2 วันที่แล้วที่หอประชุมศรีบูรพา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ได้รับ การต้อนรับอย่างดีในการที่มีคนเข้าฟังแล้วก็ร่วม ใน ความคิด ในการดำเนินการนี้จำนวนมากเหลือเกินนะครับการ ก่อกวน ปั่นป่วนอย่างที่เคยมีมาก็ ไม่ค่อยจะมีนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นในส่วนตัวของผมก็คิดว่าเป็นลางดีเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็ผมคิดว่า พวกเรานั้น ก็ได้เสียง ได้มีคนร่วมลงชื่ออย่างที่เราก็ไม่คาดคิด มากมายมหาศาลนะครับ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของการเสนอร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรองดองแห่งชาตินะคะ เมื่อเวลา 11 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ ทางวิปรัฐบาลก็ได้มีการประชุมร่วมกันเพื่อหารือถึงกรอบการพิจารณาว่าพรบปรองดองทั้ง 4 ฉบับนั้นจะเดินหน้าไปอย่างไรนะคะ โดยจะมีการกำหนดว่าจะให้มีการเลื่อนวาระขึ้นมาพิจารณาก่อนหรือไม่ และก็จะมีการพิจารณาพร้อมกันทั้ง 4 ฉบับหรือไม่ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางวิปฝ่ายค้านเองก็มีการแถลงข่าวเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันค่ะ โดยแสดงความไม่เห็นด้วยกับการที่จะเลื่อนวาระการพิจารณาขึ้นมา เนื่องจากมองว่าพระราชบัญญัติปรองดองนั้นเป็นการทำเพื่อคนคนเดียว ซึ่งไม่ใช่แค่การทำให้พ้นผิด แต่เป็นการทำให้ไม่เคยทำผิดมาก่อน ซึ่งในส่วนนี้วิปฝ่ายค้านนั้นยอมรับไม่ได้นะคะ เพราะถ้าหากว่าไม่เคยทำความผิดมาก่อน แปลว่าคนคนนั้นสามารถกลับมาลงเลือกตั้งได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แม้ว่าร่างพระราชบัญญัติปรองดองทั้ง 4 ฉบับนั้นจะได้รับการบรรจุเข้าสู่วาระการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะคะ แต่ว่านายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ยืนยันว่าคงไม่สามารถที่จะพิจารณาร่างเหล่านี้ได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ เนื่องจากว่าแม้ว่าจะมีการเลื่อนวาระขึ้นมาก็ตามค่ะ เนื่องจากว่าในข้อบังคับของการประชุมสภาแล้วนะคะ การเลื่อนวาระพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินั้นจำเป็นที่จะต้องพักเอาไว้ 1 วันก่อน ซึ่งก็หมายความว่าจะสามารถกลับมาพิจารณาได้อีกครั้งในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ค่ะ คุณพัศวีคะ
ค่ะขอบคุณคุณภักวิภาพรหมเลิศนะคะนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมา